CS:GO Funny Moment โดยน้องแม็กเมา เห็นไหมเห็นไหมมันมันเริ่มใหม่แล้วไอ้สัส
ไม่ไม่เลย เราแพ้ ในตัวสี่คนเจ็ด
เห็นไหมแปดแล้วไอ้เหี้ย
แปดแล้ว
เฮ้ยกูเห็นสิบแล้ววะ
เอาไอ้เหี้ยกูเห็นสิบสองไอ้สัสช้าจังเลย
ยัง
เกินไปไอ้สัตว์
สิบสอง
เล่นเกมหรือเตะบอลเนี่ย
สิบสองวิไงเหี้ยไม่เห็นนะเมื่อกี้
อ๋อ
อ๋อ
โถ่เอ้ยโหต้องให้กูสอนไอ้สัสนี่รู้ไหมกูเล่นท่าไหนฮะ
น่านะ
เนี่ยกูเล่นเอาขามามาทาบกับจอ
โคตรเหี้ยไอ้สัตว์
ยกขา <laughs> ยกขาสองข้างอ่ะแบบแหกขาแล้วมาทาบจอ แล้วกูเข้ามือยื่นขึ้นมาตรงคีย์บอร์ดแล้วก็เล่น
อ้าวสวัสดีซูพิมเฮียแม่
อะไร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 ฮะอะไร
ไอ้เฮียส่วนตัวสามคนเลย
กูอะไรไอ้สัตว์เขาเรียกว่า private มี space เป็นของตัวเอง กูก็มี space เป็นของตัวเองก็คือไข่กูเองอะ
เขาเรียกใครเลย
มันไม่เป็นของมึงเองแล้วมันเป็นของของเอก
เนี่ย ไข่กูตอนนี้กำลังเบ่งบานไอ้สัตว์
ช่วยไข่แข็งก่อนด้วยเลย
ไอ้เหี้ยดูทำไมอะมันเป็นของ private ดูอะไรเมกูใส่กางเกงอยู่มึงเห็น
เอาไอ้เหี้ย เอ เอฟ เคไอ้สัตว์
แล้วใครเขามันยืน
มึง เอ เอฟ เค ทำไมเนี่ยฮะ
ไม่เอเค
Man, sorry, I was.
Oh sorry <laughs> กู
เฮ้ยแม็กฆ่าแล้ว
โอ้ตายแล้วหนึ่ง
กูสิควรจะบอกมันว่า sorry ควายเอ้ย เหี้ยติงต้องยี่หาย แม่งมาสอน
ไอ้เมอร์ฟี่กูตายแล้ว
กูฟันมันแม่งแม่งบอก sorry กู
เอลองสองตัวเอลองสองตัว
เฮ้ยเข้าบีเลยทันเลย
เหี้ย จริงเหรอไอ้สัตว์มึงจะ cover กูใช่ไหมโอ้โหสุดยอดเลย ไอ้เหี้ย
เหลือสามคนที่ใช้แฮก
ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะเนี่ย จริงเปล่าไอ้สัตว์โม้ขี้โม้
ระดับแม่พิมพ์ยังแฮก
เฮ้ยมึงยิงมันดิ เอาว่ะต้นมาว่ะไอ้สัตว์ต้นมาว่ะ อ้ามเก่งเหรอ
แม็กช่วยกูด้วย
ซีพีสองตัวเลยนี่หว่า
เฮ้ยเหี้ยมัน warp มัน warp มัน warp มัน lag มันโปมันโป
โอ้ยมันแฮกจริงๆนะเนี่ย มันแฮกหรือมันแหลกวะ
มันไม่สามารถชนะพวกเราได้บอกเลย นี่ไงเห็นไหมบอกแล้วโอ้อะกูตายละเสิร์ชการยิง Desert อะนะ นี่ดูพี่เฮีย
บอมเลยแม็ก
มันไป
โป้ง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 
มันปิงแต่แม่งวาร์ปหลบกระสุนกูตลอดเลย
โป้งโอ้เจ็บสัตว์โป้งโป้ง
แม็กไม่เอาแม็ก
<laughs>
เฮ้ยแม็กเอ็นโอ้ยเฮ้ย
ไหนวะ โป้ง <laughs> มึงไม่ดีเหรอ
บอมบอมเอเค
ตัดหนี
โป้ง โป้ง
แม็ก
เดี๋ยวหลุด
ไม่
<laughs> มึงโดดตลกกี่หมายสัส เดี๋ยวมึงดูกูเล่นเนาะไปสัส
<laughs>
ดูนะ
ไอ้เหี้ยกูว่าห่างกับมึงเลยถ้ามึงไม่ตายนะ
ดูนะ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  เอาวะ
โอ้ยทำไมต้องเป็นไอ้แฮกเอ้ยไม่ใช่ไอ้แฮกไอ้ไอ้ตัวแหลก
นี่ไงได้แล้ว โอ้ยจะ ยากอะไร
T base, T base, T base man.
แม่ง warp มาแล้วก็ warp จาก
จริงเหรอวะที่เบสเลยเหรอ สุดยอดไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูต้องจัดการสักหน่อยแล้ว
ลงขวาแล้วลงล่องขวาแล้ว
จริงเหรอโหสุดยอดไอ้เหี้ย
ไม่อยู่นี่แล้วมันไป
ลองด่าไง
กูทำการหนีอยู่ไม่เห็นนะ เฮ้ย นี่ไงอุ้ย
อ๋ออ๋อ เหี้ยของบ้า
ใครเห็นเรา เฮียทำไมไม่มีใครเปิดกุญแจให้กูเข้าไปข้างใน <laughs> นี่ภาษาอะไรวะเนี่ย พูส
มึงจะ save อ่ะเนี่ย
พิซซ่า
พิซซ่าปูติน My Putin Hello Putin
อ่ะ
Oh no no ah fuck
ทำอย่างนี้กับเพื่อนกูเหรอ
ทำไมปล่อยให้มันได้ไปวะ
มึงนั่นแหละ
You want to play like this then okay เฮ้ย
ได้เลยเพื่อนไปเราต้องช่วย
เปิด hack ไอ้สัสแล้วทำไมเป็ดมันเปิด
ต้องช่วยเพื่อนแล้ว
hack
ใช่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันเปิด hack มันเปิด hack ไอ้สัส
อุ้ย Oh sorry bro I love you
รู้ได้ไง วะ โอ้
เฮ้ย
Oh sorry
What the fuck
เกลียดปิงจังเลย
<laughs>
Legendary, don't block again and don't team attack.
What the fuck man Okay.
Idiot Chinese.
<laughs> Chinese
小
They Chinese huh? You want wanna say huh? Wanna say huh? Wanna say huh? Oh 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 oh.
เฮ้ยเราเราปั่น
ปั่นเดียว
<laughs>
Come on, Zeus me. Come on, Zeus me.
อ่า
เอ้า fuck
มันเตือนว่าถ้าเกิดคุณทำลายมากกว่านี้
Are you
Oh you not kill for your friends huh?
โอ้ยโอ้โห
You
A site low H P
โอ้ย you ทางขาแล้วอ๋อ
มีไซส์ตัวหนึ่งดีตัวหนึ่ง
low แล้ว low เลย A site low เฮ้ย
Oh you want สะพานพุทธ
the fuck
Happy Land นะ Wonderland ไหม Neverland ก็ได้
โอ้โห
ไม่เข้าแล้ว เฮ้ย น่าเข้านะ
นั่นหัวใครน่ะเมื่อกี้กูเห็นนะ
ใช่เหรอ
เมื่อกี้มันมีหัว ลองเล็งดูอีกที นั่นไง
นั่นมันตีนตัวกูเองกูถามมึงดูมันตีน
ดูดูว่า
You see, you see, you see that it?
โหดไอ้เหี้ยโหดอย่าให้อย่าให้อืม
อ้าวเฮียมันก็เปิดแฮกเหมือนกันวะ
เดี๋ยววะ ดูนะ อุ้ย <laughs> ปืนกระเด็นไปดูแล้ว เอาปืนกระเด็นหายไปไหนแล้วอ่ะ ปืนกระเด็นหายไปไหนอะ
ออกนอกแมปไปแล้วเฮีย
โอ้ยเหี้ย <laughs> กูเสียตังค์ฟรีเลยสัส
โคตรป่วยไอ้สัตว์มีปืนข้างหน้าอยู่เนี่ยสไนเป็ดโลอะ
ไหนวะ
ทางซ้ายมือ ในในนั่นอะเออ
กูรอดได้ไง อุ้ย ว้า you see huh you see hack is on dude
เดี๋ยววะ
what the fuck
เอ็ม สี่ มึงเห็นไหมน่ะ
ว้ายดูมันว่าเลยไอ้เหี้ย ไอ้สัสมันเป็นมันเป็นคนหรือเปล่า
โอ้ยไม่ วางหรือแฮกวะ
มึงดูดิ พ่อมึงตาย ไอ้เหี้ยแล้วใครเป็นคนวางระเบิดกูไม่ใช่คนวาง มึงดูมันดิ โอ้ยกูเจ็บนะเนี่ยอ้อ
ไม่เอาจนตาย
Smurfing you hacker ฮะ Fucking hacker. Oh, oh shit, okay, I will not tell Gaben.
ดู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 มันเดิน
I will not tell Gaben. Just hack and, and let let us win. But you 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 have to pay me twenty dollars. Okay? กูไม่ไหวแล้ว สมองกูมันไปแล้ว มันจะเตะกูอย่างเดียวเลย ไอ้สัตว์
ดูดู
คุย เตะกูอย่างเดียวเลยเฮียสงสารกูหน่อยสัตว์กูโดนบังคับมาเล่นเนี่ยไอ้ เหี้ย
Take purple and you will win.
No. Trust me, I can't do this.
Take C four purple and come B.
Oh, what? What? Go anywhere? Okay.
เหี้ยอะไรมึง
พูดอะไรวะเฮียกูไม่เข้าใจ
โอ้ให้ทำ
อะไรนะ Go B เหรอโอเค
เหี้ย
Go B โอ้ยกูต้องคิวมันให้ได้เพื่อนอ้าโอ้ยกูคิวมันไม่ได้
มึงซูมทีเดียวก็พอ
โอ้ยกูคิวมันไม่ได้แล้วอ้าเจ็บปวดเหลือเกินอ้าอ้าวกูได้แล้วเย้ เย้
มันไม่ได้เลยไม่ไหวกด
เย้ โอ้ยคุยอะไรเอ้ายิงไม่โดนเจ้าแห่งสงคราม ไฟโนโอ้ยตัวหน้ากูเอง โอ้ยมันจังเจิดจรัสสีขาวนี่มันสีแห่งความบริสุทธิ์
เหี้ยเลยสัส
ใครๆก็รู้ว่าสีขาวเนี่ยมันดีแค่ไหนว้ายน่ากลัวจังเลยไม่เอาดีกว่าเราเป็นคนดีเราไม่กำ
Behind the boxes. Not this one. The other one. Yeah, yeah, this one. Yeah, yeah, kill him.
รู้ได้ไงวะ
มันแฮกโอ้ you
มันแฮกนี่ว่า
เออ
hacker Oh my god
Nice motherfucker nice
Thank you.
ไอ้เชี่ยโคตรเหี้ยเลยสัส
fucking oh my god I love you Putin
กูก็ว่าทำไมชื่อมันคุ้นอย่างเงี้ยถึงเห็น
โอ้ where where you can tell me where
เอามันมันจะรู้ เอ A short A short มันจะรู้เฉพาะแบบเห็น
where
แค่กรอบแดงๆในกล้องเหรอวะใช่ไหม
A short, A short.
ใช่มันเห็นในแค่ในระยะเฉย ไอ้แม็ก
เสียงมันเพราะดี
ไอ้แม็ก
ฟังก็ได้
Short.
โอ้โอ้ยโอ้โหยืนขึ้นเลยทำไมต้องยืนขึ้น
Alright.
<laughs> ชนะทีต้องยืนขึ้น เฮียกูนั่งอยู่มึงยืนให้กู
ยิงขึ้นเลยอะตอนนี้กูปวดหัวไปหมดแล้วปวดหัวแล้ว ปวดไปยันเซลล์สมอง ปวดแบบอย่างลากลึก ปวดแบบไข้กูไม่จะกลับมาแล้วเนี่ยตอนนี้
ไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ยโคตรปั่นไอ้สเมิร์ฟฟิงอะ
เสียงแม่งอย่างลากลึกไปกลางเซลล์สมองกูกระตุ้นไข้กูขึ้นมา หนาวสั่นเลย
ซื้ออะไรดีวะไอ้สัตว์
อยู่เฉยๆในฐานไม่ไง
นี่ไงเฮีย
ข้างบนกับเสาไป
นี่แหละ นี่แหละ
เฮ้ยมึงอย่ามึงทำอีกทีมึงหลุดแล้วนะ
ขอกูอยู่ไปบีขอกูอยู่ไปบีขอไปบีได้โปรดได้โปรด
ไอ้แม็กไม่เอาไม่เอา ไปบีไปบีเลย
มึงอย่าเผลอทำอะไรเพื่อนมึงหลุดนะ
ได้โปรด
ไอ้สัตว์เฮียแม็กหันหน้าไปของนู้นไม่เอาขอร้อง
ทำไมหน้ามึงเหมือนโดนไฟช็อตเลยวะ
เอาไม่เอาไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยมึงโดนแบนนานเรื่องมึงพักว่าเจ็ดวันอ่ะ
โอ้ยจริงเหรอโอ้ยงั้นไม่ไม่น่าไม่ดีเลยเนาะ
เออดีไอ้เหี้ยมึงดูกูเป็นตัวอย่างไอ้สัตว์มึงดูตรงนู้นมึงหันซ้ายตรงนู้นอ่ะไอ้เหี้ยบุ๊ก
หายใจไม่ออก
อย่านะอย่าทำนะอย่าเดี๋ยวมึงหลุดมาเหมือน มึง
วัก
เจ็ดวันเนี่ย
Please, we need to win. Win and rank up.
อ่า
Yeah, we need you. We need you.
We don't
We need you.
we don't need
We need you.
demo man.
Dude, dude, please.
เราเห็นสามร้อยหกสิบองศาสเกล
แม็กไอช็อต
โอ๊ยตูมไหนไหนแต่ว่า
ตายด้วยเหี้ยยิงทะลุมึงอะ
โอ้โห สุดยอด ไอ้เหี้ยอืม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 สุดยอด โอ้โห สุดยอด ไอ้เหี้ยอ้ออ้อร้อน ร้อน ร้อนอ่าเออ มีมีปืนอะไรสะใจเท่าปืนนี้
เอ้ยโอ้ย ไอ้แม็กดับ fucking hell
สามสิบนาที
You can do this smoking.
กูไปแล้วไอ้เหี้ย อย่าลืมกด subscribe แล้วก็ เอ่อเอ่อ